เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FLIXKLE นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Speed Drifter กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหด่านใหม่เลยว่ะอันนี้ผมได้ลองเข้าไปเล่นในแรงดูนะครับ โอ้เจอด่านใหม่เลยเหรอผมไม่เคยเล่นด่านนี้เลยเนี่ยมันเป็นด่านใหม่โอ้โห นี่เป็นตาแรกเลยนะครับผมที่ผมได้เล่นด่านนี้นะครับผม โอเคแรงผมตอนนี้ก็อย่างที่บอกก็คือ Supreme เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้เล่นแต่วันนี้ก็มาเล่นให้ได้ดูกัน รอห้องนานมากไม่อยากรอห้องนานขนาดนี้เลยอ่ะ ส่วนโอเคด่านนี้ชื่อว่าด่านอะไรนะ Los Angeles ป่ะ น่าจะได้เรื่องอยู่นะ ก็มาดิครับจาน ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินยาย ส่งไปสู่ความตายมันเลี้ยวไงวะเนี่ยด่านเนี้ย อ่ะมีเนินด้วยเหรอ โอ้เลี้ยวเลี้ยว ก็มาดิครับผม ก็มาดิครับผมไม่รู้ว่าผมเห็นช่องนี้มันเข้ามาได้ผมก็เข้าตะกี้ไม่คิดว่าเป็นไอ้นี่เลยนะ เลี้ยวเอ้ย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 อย่ารู้ว่าเล่นมาแล้วอย่าผมเพิ่งเล่นไงผมเพิ่งเล่นด่านนี้ไงมันเลี้ยวไงวะเนี่ยตัวยูเหรอโอเค อันนี้ก็ขึ้นไปข้างบนเหรอ ขึ้นไปข้างบนไงเออเออรู้ไงผมรู้ว่าผมอ่านแมปผมดูตาผมรู้ไง มันพรสวรรค์ มันคือพรสวรรค์ เออ อะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โค้งตัวยูสั้นๆนะครับผม โอเค อ๋อตรงนี้ต้องเหินใช่ปะ เหินลงมาเดี๋ยวก็มาดิครับหมดไปรอบนึงโอเคผมรู้แล้วผมรู้ด่านแล้วมันเป็นยังไงวะ ผมรู้ด่านแล้วไง มา เอ้ยตรงนี้มันต้องข้ามขึ้นไปใช่ปะ ล่วงเฉย นึกว่าจะตกน้ำ ไม่ตกน้ำใช่ปะ ก็เห็นข้างนอกมันเป็นน้ำอะนึกว่าจะตกน้ำด่านนี้ มานี้กด ซี ดับเบิลยู จริงๆตรงนี้ก็ไม่ต้องเลี้ยวก็ได้นะเออเราพุ่งตรงไปเลยนะฮะ แต่ต้องไปแกะด่านนี้อีกทีหนึ่งไม่รู้เป็นยังไงไอ้ตรงนี้ เออ ตะกี้มันบอกว่าเหินแล้วให้ผมออกไปทางซ้ายด้วยอ่ะใช่ปะมันเป็นสัญลักษณ์อย่างอย่างนั้นอยู่แล้วปะ โอเคกด ซี ดับเบิลยู เก็บในตัด วันนี้เป็นโค้งอ๋อโอเค อันนี้โค้งตัว U สั้น กดในตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับผม จบไปที่เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินาทีว่ะโอ้โห เนี่ย new record เลยมันก็ new record อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วไม่เคยเล่นด่านนี้สักตาเดียว ต่อมาเป็นด่านที่สองกันวันนี้ผมจะไปเร็วเลยนะวันนี้เล่นให้ดูประมาณสัก ห้าเกมแล้วกันเนาะเออห้าเกมแล้วกันน้องๆเผื่อน้องๆคิดถึงไงเผื่อน้องๆคิดถึงก็มาดิจาน ไม่ได้เล่นนานว่ะ ต้องกด God Mode พวกนี้แล้วรำคาญรำคาญหลีกหนี ขอให้หนีไป โอ้ กด ซี ดับเบิลยู เอ้าไม่ได้อีก ซี ดับเบิลยู จังหวะนี้เหินมา โอเคแล้วกด ดับเบิลยู ซี นะฮะตะกี้รถมันไหลแรงมากเลยทำไมผมรู้สึกว่ารถมันไหลแรงกว่าปกติ เป็นเพราะแพทใหม่อัพอะไรเงี้ยเหรอเกี่ยวปะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เออ หรือผมกด ผิดปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมตรงนี้มาก็กด ซี ดับเบิลยู ไปแล้วก็ ทางตรงนี้ก็กด ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อีกทีหนึ่ง โอ้ชน ผมจะ หันให้มันกดในตัดได้ตะกี้ไม่ได้นะฮะ โอ้ยโค้งกว้างไปอ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมรู้สึกว่ารถรถไล่ รถไล่วันนี้ โอเค อืออืออือ โอ้ไม่ได้ ซี ดับเบิลยู อีก มาโค้งนี้กด ดับเบิลยู ซี ครับผม โอ้ย รู้สึกว่า เมื่อคืนเนี่ย ผมก็ ไปเล่นไปซ้อมมือมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เล่นดีขึ้นนะ เออเล่นดีขึ้น จบไปอีกด่านหนึ่งว่ะ โอเคก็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 ยังได้อยู่นะก็ยังได้อยู่นะฮะ โอเค โอเคกี่รอบเนี่ยจะโอเคอะไรนักหนาโอเคนะคะนะคะ ส่วนน้องๆที่แบบว่า ทักข้อความเข้ามาหาพี่ในแฟนเพจใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยแล้วมาทักขอหนึ่งหนึ่งอ่ะพี่ขอร้องเถอะ อย่าทักมาได้ไหม <laughs> พี่ไม่พี่ไม่ไปหนึ่งหนึ่งกับใครแล้วนะและข้อความมันเยอะมากๆก็ขอบคุณที่ทักเข้ามานะครับแต่ถ้าทักเข้ามาขอหนึ่งหนึ่งนี่ มันพี่ไม่พี่ไม่รับคำท้าใครแล้วนะครับผมพี่อยากเล่นปกติของพี่ไปนะครับ เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวคนอื่นก็หามาว่าพี่เต๋าชอบตบเด็กชอบตบคนนู้นคนนี้ ไม่เอาแล้วนะครับผมขับแบบปกติแบบผมไงแบบปกติมันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนมีคนเอาคาร์ดีมาขับด้วยวะมันหยามวะคุณผู้ชม มันไม่รู้ภูมิหลังของผมไงมันไม่รู้ภูมิอันไกลเกรียงของผมว่ะ กด ซี ดับเบิลยู เก็บในตาร์ท กด ซี ดับเบิลยู กด ซี ดับเบิลยู อีก โอเค โอเค เนี่ยรถมันรู้สึกมันไหลๆเนาะวันนี้ เก็บในตัดก่อน โอเคกด ซี ดับเบิลยู กด ซี ดับเบิลยู อีกตรงนี้โอเค รู้สึกรถมันไล่รถมันไล่นะ ซี ดับเบิลยู ครับผม แล้วตรงนี้ก็ Braking Drift แล้วกดไนตัส กด Quick Turn ไม่ทันเมื่อกี้ เออ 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 ซี ดับเบิลยู ไป โอเค ตรงนี้ผมไม่ใส่ในตัสแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันชนในโค้งตรงนู้นมา เยอะแล้ว โอเค ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในตัส เก็บในตัสก่อน โอเค เออ กดในตัสไปเลยแล้วกัน เนี่ยตรงนี้ต้องเว้นช่องว่างให้ดีๆนะฮะ ใครที่แบบว่าอยากที่จะ drift แล้วก็ได้ในตัสเนี่ย มันต้องเว้นช่องว่างตรงนี้ให้ดีๆนะ ไม่งั้นเนี่ยชนนะครับผม วันนี้มาเร็วมาไวเล่นเลยทันทีไม่ต้องรอคิวนานนะครับ มีน้องๆแนะนำมาพี่ก็ตัดไอ้ช่วงที่มันรอคิวออกซิ ตัดมาจนถึงตรงนี้เลย จริงปะนี่ มีน้องบอกมาครับผม โอเค จริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆคือปาดหน้าเค้กกันแล้ว ระดับนี่เอ้ยเตือนกินน้ำอะไรตอนนี้แล้ว โอ้ยเตือนกินข้าวอะไรตอนนี้ด้วย โอ้ยคนจะขับรถมาเตือนกินคงกินข้าวเอ้ยน้องคนนี้มันก็ไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา พิเศษใส่ไข่ปะล่ะ พิเศษใส่ไข่ปะเอ้ากดบูทไม่ได้ตะกี้ โอเคเรามากด ซี ดับเบิลยู ตรงนี้นะครับผม เหิน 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 จริงๆไงตรงตะเกีย ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นต้องเข้าเข้าไอ้นี่นะครับ เข้าไอ้ตรงตัวบูทอ่ะเพราะเวลาเพราะเวลาเราเหินลงมาเนี่ย มันจะ มันจะเสียจังหวะช่วงที่เราเลี้ยวและใส่ในตัดไม่ได้ นะครับผม โอเค โอ้ชนอีก เหินลงมาเรากดใส่ในตัดไปเลยนะครับผม และตรงนี้เราก็กด Quick Turn แล้วก็เลี้ยว เก็บในตัดก่อน โอเค ไม่ได้กด ซี ดับเบิลยู ได้ไง เอ้า ไม่ได้อีก โอเค กด ซี ดับเบิลยู มาจังหวะนี้ก็เหินลง เฮ้ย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 นั่นไง โอ้โห ชน มันหันหัวผิดนะ ไม่เป็นไรครับผม คนเราย่อมมีการผิดพลาด เนี่ย ตรงเนี้ย จริงๆ ไม่ต้องเหินลงมาเนี่ย ถ้าเราเหินลงมาเงี้ย มันจะใช้กดในตัดแบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้สูตรของมันนะครับผม โอเค ผมกด ดับเบิลยู ซี เลยแล้วกันโค้งนี้ เพราะว่าผมชนโค้งนั้นแล้วมันไม่มีในตัดไง พลาดไปจังหวะหนึ่งนะ โอเค กดในตัดลงมาเหอแล้วก็ดิบอีด กดในตัดไปเลย ปื๊ดเข้าเส้นชัย สบายสบาย ทำเวลาไปหนึ่งนาทีห้าสิบสองวินาทีนะฮะ ก็ก็ถือว่าโอเคโอเค มาต่อกันที่ด่านสุดท้ายด่านที่ห้ากันเลยนะครับผมน้องๆหรือว่าใครที่มีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับพี่เต๋าจะนำไปปรับปรุงนะ Perfect Start Super Start Doggy Style ไงครับผม บูทมาดิ ซี ดับเบิลยู โอเค ซี ดับเบิลยู เลี้ยวธรรมดาแล้วใส่ มีน้องๆหลายคนที่ยังไม่รู้ไอ้โค้งข้างหน้านะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมก็คือ โค้งตรงเนี้ยเนี่ยมันมีลาดชันเนี่ยเราสามารถกดพุ่งแล้วมันจะได้ Flying Boost กับ Landing Boost ด้วยนะตะกี้แต่ตะกี้พี่ขับชนไปนิดนึงเดี๋ยวรอรอบหน้าแล้วกัน โอเคมันก็จะได้ประหยัดในตัดไป หนึ่งอันนะครับผม โอเค quick turn มาลงมาตรงนี้ แล้วก็ตีโค้งธรรมดา โอ้โห ตรงนี้กด quick turn แล้วก็กด boost นะครับผม จริงๆตรงเนี้ยผมจะต้องมีในตัดด้วย แต่นี้ไม่มีไงกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเลย โอเค over dip แล้วกด ดับเบิลยู ซี ไป เดี๋ยวธรรมดาแล้วกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โอเคเดี๋ยวดูโค้งข้างหน้านะ ผมลองทำอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เนี่ยมันพุ่งลงมาอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยว มันเสียมันเหมือนแบบเสียเวลาเลี้ยวไปหนึ่งโค้งเลยตะกี้เราไม่ต้องเลี้ยวแบบนั้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องเลี้ยวแบบปกติอ่ะเออมาเลี้ยวแบบผมก็ได้โอเค ก็น่าจะชนะ ใสๆหัวใจสี่ดวง นะจ๊ะ โอเค เวลาถือว่าเร็วดีนะครับเนี่ยพอมาใช้ไอ้โค้งตรงนั้นเนี่ยเวลามันก็เร็วขึ้นนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ในช่องด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ